Welly NFT ของ Shiba Inu เริ่มต้นการถ่ายทอดสดบน Twitter โดยกำไรของ Welly กว่า 10% ของรายได้ จะถูกจัดสรรให้กับการเผาไหม้และรางวัลในปัจจุบัน เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ สบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาว shiba inu ถูกตั้งค่าให้เปิดเผยโปรเจกต์ Welly Fan NFT บนแพลตฟอร์ม Steam TV Twitter ในวันที่ 17 มิถุนายนเวลาประมาณ 19.30 น. UTC สิ่งนี้เกิดขึ้นหลังจากการขายงาน NFT ของ Welly Fan สู่สาธารณะ Collection Welly ซึ่งมี 10,000 NFTs ที่มีคุณสมบัติและการผสมผสานที่แตกต่างกัน ถูกสร้างขึ้นใน 3 ขั้นตอนที่แตกต่างกัน การขายส่วนตัวของชิโบชิและผู้ถือสายจูง การทำเหรียญให้สปอร์ตที่อนุญาตพิเศษบน Discord จากนั้นจึงทำการขายต่อสาธารณะ Welly ซึ่งเป็นร้านอาหารจานด่วนในธีม shiba inu กล่าวว่าขณะนี้ 10% ของรายได้ของบริษัทถูกจัดสรรให้กับการเผา และให้รางวัล 8% เป็นของ Welly Fan NFT Dot และ 2% จะถูกเผา 15% เป็นของชุมชนที่ถือหุ้น โดยชุมชน shiba inu ทั้งหมดนี้คาดว่าจะทำผ่าน Doski DAO ภายหลังจากที่คุสมาผู้พัฒนาหลักของ shiba inu อธิบายใน blog post ล่าสุดว่า DOG จะทำหน้าที่เป็นหน่วยงานพิเศษ ภายในสถานที่ของ Welly และทำงานผ่านชุดผู้รับเหมาอัจฉริยะ ผู้รับเหมาที่ชาญฉลาดเหล่านี้มีทางเลือกในการเป็นสมาชิก DOG โดยถือ Welly NFT ซึ่งช่วยให้สามารถติดตามสมาชิกและยังใช้สิทธิ์ในการเข้าถึงการตัดสินใจผ่าน Shiba Doski DAO ได้ในไม่ช้า และในปัจจุบันราคาของเหรียญ shiba inu นั้นมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 772 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในทิศทางราคาของเหรียญ shiba inu นั้นลดลงมาอยู่ในระดับของก้นเหวลึก ซึ่งนักลงทุนเจ้าใหญ่ๆ ยังคงมองโอกาสนี้เป็นการซื้อสะสมเพื่อเก็งกำไรในอนาคต และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ